ยังเป็นกิจกรรมดีๆนะคะในช่วงของสัปดาห์นี้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ส่วนราชการค่ะ ได้มีการบันทึกเทปกล่าวอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ แห่งการสำนึกรักในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ค่ะ
โดยเรียกได้ว่าค่ะ 23 พฤษภาคม 2566 การมีส่วนราชการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเข้ามาบันทึกเทปกล่าวอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ค่ะ มีส่วนราชการค่ะภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มารวมกันบันทึกเทปค่ะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT สุราษฎร์ธานีของเราค่ะ
ค่ะ
แรกตะวานี12 หน่วยงานด้วยกันค่ะ ก็ได้แก่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต11แล้วก็มีโรงเรียนพระแสงวิทยา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี บ้านนาตสินพุทธรักษาโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี บริษัทบานซ่วยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีจำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานบ้านดอน เทศบาลตำบลวัดประดู องค์การบริหารส่วนตำบลปากชลุย พุทธสมาคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมรมครูอาวุโสจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เขต5สุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะสำหรับการบันทึกเทปถวายพระพรนะคะ จะมีการนำเสนอออกอากาศถือพระเกียรติทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ส่วนกลางช่องซ่องทวีตดีกันด้วยนะคะทั้งสองช่องเลย
ค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ค่ะ
รัตวานีนะคะ NBT สุราษฎร์ธานีตอนรับไป 11 หน่วย 11 คณะวันนี้
12
12
วันนี้ 21 ค่ะ
21 นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคณะเลยนะคะ
ค่ะ